สามเทคนิคเปลี่ยนเบ้าหน้าง่ายๆให้ขึ้นกล้องแบบซุปตาฮอลลีวูด ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการตีกรอบหน้าค่ะทำไมการตีกรอบหน้าถึงสำคัญ เพราะว่าการที่เรา shading กรอบหน้าเนี่ย มันทำให้เราหน้าคมขึ้นขึ้นกล้องขึ้น มีมิติ มีแสง มีชัด ชัดตื้นชัดลึกมากขึ้นค่ะ มันทำให้หน้าเราเนี่ยเป็นหลายมิติหลายมุมมองและขึ้นกล้องด้วยค่ะ เราก็สามารถเลือกรองพื้นหรือ shading เนี่ยให้เข้ากับสีผิวของเราได้ ถ้าเราเป็นคนมีผิวขาวอมชมพูขาวเหลือง ผิวสองสี ผิวสีแทนหรือว่าผิวสีสีน้ำผึ้งนะคะ ผิวสีเนี่ยเราก็เลือกให้มัน match กับผิวเราได้ไม่ว่าเราจะเป็นคนผิวไหนนะคะ เราเลือกใช้เทคนิคนี้ได้ง่ายที่สุดค่ะ และประหยัดที่สุด เทคนิคที่สองนั่นก็คือการโบท็อกค่ะอ้าวทำไมทอฟฟี่ถึงบอกให้โบท็อกอ้าวถ้าเราอยาก ออกกล้องแล้วขึ้นกล้องแบบซุปตาร์ฮอลลีวูดเราก็จะต้องลงทุนกับตัวเองสักนิดนึง มันไม่อ่าทอฟฟี่ว่ามันไม่ได้ใช้เงินเยอะมากมาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันได้ผลไวแล้วก็ทันทีเลย ก็ลองไปดูนะคะว่าแบบไหนเหมาะกับเรามากที่สุดสำหรับคนที่กลัวเข็มก็ไปข้อที่สามเลยนั่นก็คือการจัดฟันใช่แล้วล่ะค่ะ การจัดฟันเนี่ยเป็นการศัลยกรรมที่ basic ที่สุดง่ายที่สุด แล้วก็เดี๋ยวนี้การจัดฟันเนี่ยไม่ได้มีราคาหลากหลายแสนเหมือนสมัยก่อน ราคาก็ถูกลงแล้วก็สามารถผ่อนจ่ายได้ด้วย เพื่อนๆที่ไม่ได้เจอ อ่าอย่างบางคนที่จัดฟันมาแล้วไม่ได้เจอเพื่อนๆมานานเนี่ย แล้วเพื่อนๆทักว่า เอ้ยทำไม รูปหน้าเปลี่ยนก็เพราะว่าการจัดฟันเนี่ยมันเคลื่อน อามีส่วนที่ช่วยเคลื่อนขากรรไกรนิดนึงให้มันลงมาแล้วก็แหลมขึ้นให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น เพราะว่า คนเราเนี่ยมันอ่าทอฟฟี่แบ่งเป็นสามหลักง่ายๆนะคะ ที่เข้าใจง่ายคือมีไขมัน มีกล้ามเนื้อแล้วก็มีกระดูกกระดูกของคนเราเนี่ยถ้าเปรียบเป็นบ้านเนี่ยก็หมายถึงเหมือนโครงสร้างบ้านเหมือนเสาเอกเหมือนเหล็ก ถ้าเราเคลื่อน ที่ส่วนของกระดูกเนี่ยมันเป็นการเคลื่อนครั้งใหญ่ของใบหน้า มันทำให้หน้าเราเนี่ย ยาวขึ้นแล้วก็เรียวขึ้นแล้วก็ชัดมากขึ้นทำให้เป็นคนหน้าเรียวแล้วก็แก้มอ่ะก็จะตอบลงมันทำให้หน้าเราอ่ะชัดขึ้นกล้องแบบซุปตาร์ฮอลลีวูดค่ะ รับรองเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ อะไรที่ทำแล้วมั่นใจอะไรที่ทำแล้วดีเรามีความสุขและไม่เดือดร้อนใคร ขอให้ทำไปเลยค่ะ ทอฟฟี่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ และสำหรับใครที่อยากรู้เทคนิคอะไรดีๆเกี่ยวกับออกกล้องยังไงให้สวยหล่อออกกล้องยังไงให้ขายดี และเทคนิคส่วนตัวเกี่ยวกับทอฟฟี่ก็ถามมาได้พิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะทอฟฟี่จะตอบได้และตอบให้มากที่สุดเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ